เปิดราคาที่พักเขาใหญ่ณเดชน์และญาญ่าคู่รักซุปตาร์ธรรมดาได้ยังไง เป็นคู่รักซุปตาร์คู่ฮอตของวงการบันเทิงของเมืองไทยจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคู่ของพระเอกหนุ่มสุดหล่อณเดชน์คุกิมิยะ กับนางเอกสุดน่ารักญาญ่าอุรัสยา บอกเลยค่ะว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเป็นที่สุด ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่ชอบเหมือนๆกัน ทั้งเที่ยวทะเลเที่ยวเขา บอกเลยค่ะว่าคู่นี้กิจกรรมแน่นมาก อย่างล่าสุดทั้งคู่ได้แพ็คกระเป๋าควงกันไปเที่ยวที่เขาใหญ่ พร้อมทั้งเก็บบรรยากาศสุดอบอุ่น โรแมนติก และโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากให้แฟนคลับได้ชมกัน และในครั้งนี้ณเดชน์และญาญ่าเลือกเข้าพักที่รีสอร์ทชื่อดังแห่งหนึ่งเขาใหญ่ ซึ่งราคาที่พักสำหรับ 2 ท่าน 1 คืน เริ่มต้นที่ 15,529 บาท รีสอร์ทแห่งนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ของดาราและคนบันเทิง เพราะก่อนหน้านี้แต้วณฐพรก็ได้พาครอบครัวมาพักเช่นกันค่ะ